สวัสดีครับและคลิปนี้จะมา reaction ตัวอย่าง Venom The Last Dance นะครับหรือ Venom ภาคที่ 3 แล้วนะก็จริงตัวอย่างก็ปล่อยมาได้ 2 วันแล้วแหละนะครับแต่ว่าตอนวันแรกเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นนะก็เลยพลาดไปแล้วก็กะว่าจะ reaction ในวันต่อมาแต่ว่า แล้วก็ลืมบอกตรงๆเลยครับอันนี้ก็คือ ลืมก็โอเคก็มา ลงวันนี้แทนแล้วกันนะไหนๆก็พูดถึง Venom แล้ว ล่าสุดนะครับผมเพิ่งจะซื้อเลโก้ Spider-Man No Way Home มานะครับนี่มี3ปีเตอร์เลยนะ อยู่ไหนวะในกล้อง เอ๊ว่า Sandman The Lizard Electro Doc Ock Green Goblin อะไรเยอะหมดเลยนะมี Doctor Strange อยู่ข้างหลังด้วยนะครับ เป็นฉาก Final Battle นะที่มีเทพีเสรีภาพอยู่รอรีวิวกันได้นะมีคลิปรีวิวเต็มอยู่เดี๋ยวต้องลงแน่นอนนะครับตัดไปแล้วถ่ายไปแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ตัดลงรอติดตามกันด้วย และในคลิปนี้ก็ มาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับไปดูกันเลยว่าตัวอย่างแรกนี้จะ เป็นยังไงนะ3 2 1ไป
My home has found us.
โอ้ พวกของฉันเจอเราแล้ว โอ้จะมากันเป็นขโยงเลยเหรอ
You should probably know that I have a really dark and unpredictable side to me.
Stop speaking.
I'm giving you a chance, sweetie.
Say when.
When?
เฮ้อ มันแน่ โอ้ สุดยอด
What are you? We are.
เวนอมอ้าว
We are. No. Yeah, we are. Venom. We're gonna need to work on that.
<laughs> อุ้ย
Delicious! You take me to all the finest places.
เหี้ยกินหัวเลยเหรอ
I need to time out.
เชื่อผมลืมเลยว่าหนังเวนอมมันมีฉากโหดแบบนี้ด้วย
We always knew it was impossible that we were alone in the universe.
ภาค1กับภาค2อ่ะ ผมดูรอบเดียวเองทั้ง2ภาคเลยนะก็คือดูในโรงอ่ะตอน
And it's our job to make sure that remains a secret.
หนังมัน เข้าอ่ะ
Let's go get him.
Oh, shit!
เฮ้ยนี่มันคนเมื่อกี้คนที่เล่นไอ้นี่ป่ะ Guardians of the Galaxy อ่ะ Volume 3ภาคล่าสุดนะ
In the shit!
We are living the dream, my friend.
กลายเป็นคนร้าย
You mean it?
อ๋อต้องหนี
Mrs. Chen!
Hello!
เอ้า ป้าคนนี้
There has to be a reason they're after us.
Eddie, my home has found us.
เอาแล้ว
Jesus Christ!
There's an army coming that cannot be beaten.
As long as Venom lives, everyone, everything will end.
We may not make it out of this alive, buddy.
Eddie, the time has come.
Be honest with me. How fast do you think you can get that thing to go without killing it?
Only one way to find out.
อุ้ย เชี่ย 23 ตุลาคม รู้สึกว่า Venom เนี่ยจะเข้าเดือนตุลาคมทั้ง3ภาคเลยไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็น่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Venom ซึ่ง ตัวของภาคหนึ่งนี่ผมน่าจะยิ่งลืมเนื้อหาไปใหญ่เลยอ่ะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปตอนเมื่อกี้นะผมอ่ะลืม ไม่ได้ลืมผมดูภาคละรอบเดียวเองปกติอะผมเป็นคนดูหนังหลายรอบ แต่ว่า ไอ้ Venom เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยเป็นแฟนของ โซนี่เท่าไหร่นะจริงคือไม่ใช่แฟนสไปเดอร์แมนเท่าไหร่หรอกด้วย ก็คือพอจักรวาลสไปเดอร์แมนเนี้ยผมจะไม่ได้แบบ ลึกขนาดนั้นนะก็จะดูแค่ รอบเดียวดูผ่านๆแต่ว่าจะไม่ได้แบบว่าติดตามเป็นแฟนตัวยงขนาดนั้นนะ แล้วผมก็ไม่ได้ชอบเวนอมมากด้วย แต่ยังไงก็ตาม มาดูจากตัวอย่างก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูดีสำหรับปีนี้แต่ว่า ผมว่า ผมคงไม่ได้จะอินอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะอย่างที่ผมบอกไปอ่ะผมไม่ได้อินกับเวนอมมากนะ แต่เห็นได้ข่าวว่ามีคนเขาบอกว่าเนี่ย ผู้หญิงกลุ่มนี้แล้วก็เด็กเนี่ย น่าอาจจะเป็นป้าเมย์กับปีเตอร์พาร์เกอร์ได้นะ ซึ่งน่าสนใจดีนะ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ใครยังสาวเลยอะดูเด็กมากเลยนะอาจจะแม่ของปีเตอร์เหรอหรืออะไรไม่รู้ ว่าแต่แม่ปีเตอร์พาร์เกอร์ พ่อกับแม่ปีเตอร์พาร์เกอร์เป็นอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะไม่เคยรู้เลยเรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยคิดสงสัยด้วยเพิ่งมาสงสัยเอาก็ตอนนั้นแหละ หรือว่าแต่ละเวอร์ชันสร้างไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า ฉบับของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์อ่ะ จะให้ตายหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอน ต้นเรื่องภาคหนึ่งอ่ะจะมีเล่าเหมือนจะมีเล่าอยู่ แต่ของทอมฮอลแลนด์นี่ไม่มีเล่าอะไรเลยลุงเบนก็ไม่มีนะ <laughs> เพราะว่า ก็นะ มาเล่ากันโดนแมงมุมกัดมันก็คงซ้ำซากกันแหละ คนเขารู้จักสไปเดอร์แมนกันอยู่แล้ว พอเอามาเข้า MCU ก็เลยแบบ โยงมาในเปิดตัวใน Civil War เลยนะ แล้วก็ พอภาค Homecoming ก็ต่อเนื่องมาเลย ไม่ต้องเป็น ย้อนเรื่องราวอะไรอย่างนั้น ซึ่ง ป้าเมย์กับปีเตอร์ อันเนี้ยถ้าใช่จริงๆอ่ะเห็นเขาว่ากันว่าก็คงอาจจะไม่ใช่ เกี่ยวข้องกับ ใครทั้งนั้นนะ ทั้ง 3 สไปดี้ที่ผ่านมาเนี่ยโทบี้แม็กไวร์แอนดรูว์การ์ฟิลด์หรือทอมฮอลแลนด์เนี่ย เห็นว่าอาจจะเป็น ปีเตอร์พาร์เกอร์ในจักรวาลของเวนอมเองเลยก็ได้นะ ซึ่งก็ น่าสนใจนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มา reaction สั้นๆกันรอ 23 ตุลาคม ฝากกดไลค์กด sub ให้กับช่อง The Funny ด้วยนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ